ตรงนี้เป็นแปลงผักของคุณยายนะคะ ไปดูผักของตาวิมาแล้วก็มีแปลงผักคุณยาย ตอนนี้แม่แนนอยู่ที่ <laughs> ต้นพริกค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆ ดกมาก มาเก็บพริกกันค่ะ พริกปลอดสารปลูกกินกันเอง ยอดชะอมที่นาค่ะ งามมาก เดี๋ยวแม่แนนจะทำแกงหน่อไม้ เพราะว่าเก็บพริกลูกโดดได้ด้วย จะไปทำแกงหน่อไม้กัน นี่ ตรงนี้จะเป็นค้างบวบงูของคุณยายนะคะ ลูกสวยมากกำลังแบบได้เก็บ แม่แนนจะไปทำกินกับน้ำพริก จะให้ดู อันนี้มีต้นหอมแล้วก็นี่ทุกคนมีผักชีลาวเหลืออยู่นิดหน่อยนะ น่าจะเอาไปทำแกงอ่อมได้ เดี๋ยวแม่แนนจะเด็ดยอดไปทำแกงอ่อม ไม่ก็ทำไข่เจียว ไข่เจียวใส่ผักชีลาวหอมมากเพื่อนๆ เคยทานตอนเด็ก เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้มีเวลาทำกิน เดี๋ยวแม่แนนจะเก็บ ขอเก็บผักชีลาวก่อนนะคะ ขอบเพื่อนที่ติดตามรับชมนะ อันนี้มันย้อนแสงจังเลย หัวก็ฟู ขอบคุณมากๆนะคะ EP นี้ งั้นแม่แนนไปก่อน เดี๋ยววันหลังจะพามาชมที่นาไร่นากันนะคะ บ๊ายบาย